จากกรณีการเสียชีวิตของลูกทุ่งหมอลำผิงชญาดาจนกลาย เป็นกรณีให้หมอสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีออกมาแถลงถึงสาเหตุว่ามาจากการติดเชื้อไม่ได้มาจากการนวด อ่านข่าวต่อแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี เผยผลชันสูตรร่างผิง ชญาดา ล่าสุดทางแฟนหนุ่มภูมินรงค์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่ายังยังปักใจเชื่อเรื่องการนวดเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต โดยเขาโพสต์ว่า ผมอยากให้ทุกคนลองฟังคลิปนี้ ดูครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากการนวดนำไปสู่ติดเชื้อในกระแสเลือด และทำให้น้องเสียชีวิตได้อย่างไรคุณหมอท่านนี้อธิบายได้ละเอียด และตรงทุกอย่างเกี่ยวกับอาการผิงที่เกิดขึ้นครับขอบคุณคุณหมอท่านนี้มากๆครับ ผมก็เป็นคนซื่อๆคนหนึ่งที่เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยเป็นครับ แต่สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดในรายการเมื่อวาน ผมใช้ชีวิตผมเป็นประกันเลยครับว่าผมพูดความจริงทุกอย่างทุกคำที่ผมพูดไม่ตรงกันกับแม่ เพราะผมจำไทม์ไลน์ไม่ได้ครับว่าพาน้องไปหาหมอครั้งแรกวันไหน แต่ได้ไปหาหมอจริง ๆ อีกอย่างวินาทีที่ผมนั่งอยู่โต๊ะในรายการตอนนั้นผมก็จิตใจเหม่อลอยครับ เพราะหลังจากที่น้องเสียมา ผมได้นอนแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงเองครับ ใครจะคิดจะว่ายังไงก็ช่างเขาเถอะครับหลายคนหลายความคิดแล้ว แต่เขาจะมองผมตัดสินผมแบบไหนผมไม่สามารถบังคับคนทุกคน ให้มาเข้าใจผมทุกคนไม่ได้หรอกครับ เราจะเป็นยังไงคิดแบบไหนอยู่แค่ตัวเราก็พอแล้วครับ ส่วนเรื่องที่บอกว่าน้องเสียเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดนั้น ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับน้องเสีย เพราะติดเชื้อในกระแสเลือดก็อาจจะจริงแต่สาเหตุหลักๆ ผมคิดว่ามาจากการนวดครับ ผมไม่ได้โทษหมอนวดทุกคนนะครับ ผมแค่หมายถึงคนที่นวดให้น้องคนเดียวครับ เพราะก่อนหน้าที่ไปนวดน้องก็เป็นคนปกติทุกอย่างไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรเลย และไม่เคยป่วยก่อนไปนวดพอนวดหักคอแล้วกระดูกคอเคลื่อนน้องก็ต้องได้แอดมิดที่โรงพยาบาลได้ใส่ท่อช่วยหายใจ แน่นอนครับว่าการที่ใส่ท่อช่วยหายใจนานๆโอกาสติดเชื้อมันสูงมาก และน้องก็ได้รับยาชนิดที่มันรุนแรงเลยทำให้ภูมิคุ้มกันน้องต่ำโรคต่างๆ ก็เลยตามมาครับ เช่นติดเชื้อในกระแสเลือดสมองบวมเกล็ดเลือดต่ำ และอื่นๆ ถ้าจะบอกว่าน้องเสีย เพราะการติดเชื้อในกระแสเลือดก็อาจจะจริงครับ แต่ต้นสายปลายเหตุก่อนที่จะมาเป็นได้ขนาดนี้ผมคิดว่ามาจากการนวดของหมอนวดคนที่นวดให้น้องครับ นวดไม่ได้ทำให้น้องเสียครับ แต่การหักคอแล้วกระดูกคอเคลื่อนคือต้นเหตุที่ทำให้น้องเข้ารบและโรคแทรกซ้อนต่างๆ ก็ตามมาเลยทำให้น้องเสียครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ได้โทษร้านนวด และหมอนวดทุกคนครับ